สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ของโกอั้นแห่งเปิดบ้านพระเครื่อง
ครับ
ตรงๆเลยครับโกอั้น
ครับ
ที่แขวนอยู่อะไร
ก็เป็นปู่ฤาษีพรหมเมธ
ปู่ฤาษีพรหมเมธคนเล่นสายฤาษีอาจจะรู้ว่าเป็นท่านอะไรแต่อธิบายให้คนทั่วไป
ครับ จะรู้จัก ก็คือเนี่ยเป็นรุ่นที่ รุ่น
ปู่ฤาษีพรหมเมธเป็นใครก่อน
เป็นปู่บรมครูฮะเป็นบรมครูชั้นพรหม
ครับ ครับ
นะก็ผมเป็นศิษย์ฤาษีเนรก็อย่างว่าสะสมมานานแล้วก็อีกอย่างนี้สร้างรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกออกวัดวิเวกวายุพัก สมัยก่อนนี้
เป็น
ปลุกเสกที่นู่นมีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเอียดสมัยนั้นในยุคนั้น
อันนี้ใครสร้าง
ฤาษีเนร
นี่ฤาษีเนนสร้าง
ธาตุพุทธคุณครับอาจารย์ผม
ทำไม ฤาษีเนนท่าผู้คุณสร้าง
ใช่ใช่
ปู่ฤาษีพรหม
นี่เขาเล่น ถือว่าประสบการณ์ ลูกหาไม่ได้นะประสบการณ์เยอะผมโดนมากับตัวเองแล้ว
ครับ มีอะไรบ้างกวน
ก็คือผมขับรถไป เมื่อประมาณ10 กว่าปีขับรถไปปิกอัพแคป4 ประตู
ครับ
ขึ้นสะพานปทุมธานีมารถแข่งกันมาคู่เลย
แข่งกับเขา
เขาแข่งมาผมขับอยู่เลนขวา ขับมาเสยท้ายผมใช่ไหมผมต้องไปเขาแข่งกันมาคู่มาเสยท้ายรถผม รถผมต้องไปชนต้นปาล์มเกาะกลางต้นที่3ก่อนขึ้นสะพานปทุมธานีขานี่นะ
สะพานใหม่นะ
สะพานเก่า
สะพานเก่าอันนู้นสะพานหนึ่ง
สะพานหนึ่งทางนู้น รถนี่คว่ำงอหมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าติดต้นปาล์มรถนี่งอหมดเลยคือประกันไม่ตีเป็นซากไปเลย
ขายเป็นซากไปเลย
เป็นซากไปเลยฮะแล้วผมทุกวันผมก็เจ็บแค่ตรงนิดเดียวนิดเดียวแค่นี้
แค่นี้เอง
แค่นี้เองฮะแล้วก็ออกมาจากรถคานมาจากรถรถงอหมดเลยพูดง่ายเป็นซากพูดง่ายใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ ฝันว่าปู่เขาบอกว่าเนี่ยเองรอดตายนะ ผมนอนอยู่โรงพยาบาลนะผมก็ฝันว่าเนี่ยเองรอดตายเพราะปู่นะ
ครับ ครับ
ผมก็เลยทุกวันก็เลยก็ห้อยประจำอยู่แล้วปู่
ห้อยประจำเลย
ใช่ครับ เป็นปู่ฤาษีพรหมเมธฤาษีทั้งหมดผมนับถือปู่ฤาษีพรหมเมธทั้งหมด
โอเค อ๋อ สายปู่ฤาษีจะนับถือเป็นพิเศษ
ใช่ ใช่ครับเป็นพิเศษครับ ก็หลักๆก็จะเป็นปู่ฤาษีฮะหลักๆก็อันนี้องค์นู้นที่ได้มาจากบ้าน
อธิบาย
ทองพระอุดมที่เป็นสาวสะพานสูงให้มา
องค์ไหน
9 เศียรนะฮะนู่นนะข้างบน
เก่าๆแล้วนะ
เก่าๆที่มี9 ชั้นนะฮะองค์ขวามือนะนั่นที่น่ะไอ้น่ะ
อันนี้นะครับ
หน้าฮะนั่นฮะครับ
ขวามือนะครับ
ใช่ขวามือนะฮะน่ะเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธ9 หน้า
ก้าวหน้า
ครับ
อ๋อ
เขาให้มาเหมือนกัน
เขาให้มา
ใช่ฮะ
อีกองค์หนึ่งเป็นใคร
อีกองค์เป็นปู่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ปู่ฤาษีเจ้าสัวลง
เจ้าสัวเห็นดูฮะเหมือนคุณจีไหมเจ้าสัวจะแบมือฮะในนั้นจะมีเหรียญเจ้าสัวอยู่เหรียญหนึ่งผมใส่ไว้
ครับผม ครับ ด้านล่างถัดลงมา
ด้านล่างซ้ายมือซ้ายมือนะฮะ
ปุก ในตู้ด้านล่างนั้นชั้นบนสุดอะไร
ใช่ก็เป็นของสายลุงบุญทั้งหมดเลย
หลวงปู่บุญสร้างฤาษีสร้างเสียงฤาษี
ก็ นี่ฮะเนี่ยองค์ในตู้ก็ของบรมครูหลวงปู่บุญทั้งหมดในตู้ฮะนะข้างบนทั้งหมด
อ๋อ
หลวงปู่บุญทั้งหมดข้างล่างทั้งหมดหลวงปู่บุญทั้งหมดเลยฮะ
เอาฤาษีหลวงปู่บุญทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โกเล่นสะสมฤาษีมันมีเสน่ห์ตรงไหน
ก็มันอยู่ที่ความเชื่อคือประสบการณ์คือฤาษีนี่ก็ถือว่าผมก็ไม่รู้นะผมก็มาเล่นฤาษีประมาณสะสมฤาษีประมาณสัก40 กว่าปีนี่เอง ใช่ครับ
40 กว่าปีเกือบครึ่งทศวรรษ
ก็เนี่ยฮะเนี่ยได้มาจากบริเวณผมถึงวันพระต้องมีมามีบะภูต้องเนี่ยนะ
มีเยอะ นี่นะครับคนเล่นฤาษี
ครับผมก็คือ
มีกี่ตน
มีหลายตนเหมือนกัน
มีเป็นร้อยไหม
เป็นร้อยครับ แต่เพียงแต่
เป็น มีฤาษีเป็นร้อยตน
เว้ย เราจะนับถือฤาษีอะไรมียันร้อยแล้วแต่ผมก็ว่าผมอธิษฐานว่า ฤาษี108อะแล้วผมจะบรมครูปุรีพรหมเมธแล้วก็ปุรีเจ้าสัวอะไรเนี่ยเห็นป่ะ
ครับ
ภาพหลวงบุญเนี่ย2457หลวงพ่อบุญพระกาบางแก้วเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเนี่ย
เป็นภาพเก่าเลยนะ
หลวงพ่อบุญภาพเก่าภาพหนังเก่าฮะเนี่ยเป็นหนังเก่าของหลวงพ่อบุญเลยเนี่ยทั้งหมดน่ะ
ครับ
แล้วเนี่ยนี่ก็ภาพฤาษีเนี่ยดูดิหลวงพ่อบุญยังมีภาพเลยเห็นไหม
ครับ
นะฮะเห็นไหมฮะนะฮะครับผม
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้อะไรนะอีกทีหนึ่ง
เป็นภาพฮะฤาษีเนี่ยเป็นปู่ฤาษีครับของหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วเหมือนกันครับ
ปู่ฤาษี
2457ฮะนะฮะ
ครับอันด้านบนนี้เป็นอะไร
นี่ครับก็เป็นเศียรปู่ฤาษีบรมครูเหมือนกันวัดกลางบางแก้วเหมือนกันนะฮะ
ครับโอเค
ทั้งหมดแล้วฮะเนี่ย
อันนี้เป็นใคร
อันนี้เป็นพ่อแก่ฤาษีฮะ
พ่อแก่ ฤาษี
ครับผม
โกสะสมพวกนี้แล้วเนี่ยต้องเซ่นไหว้ด้วยเหรอ
ก็เส้นถึงบางทีถึงปีก็ต้องไหว้ครูบางครั้งผมก็ไปสำนักให้อาจารย์บางครั้งผมก็ไหว้ครูวันหนึ่งจัดธรรมดาธรรมดามีใบมีดอกไม้ธูปเทียนเหมือนกัน
จัดที่ไหน
จัดไหว้ปกติที่นี่แต่จริงผมก็จะยกเศียรนู้นไปไหว้ครูที่สำนักอาจารย์เนรทีหนึ่งอาสมฤาษีเนร
ครับผม
ประจำหลักๆนะเนี่ย
โอเคโกสักยันต์ด้วยเหรอ
ก็สักปู่เนี่ยประสบ
เฮ้ย
ก็เนี่ย
นี่สักยันต์
ปู่
ด้านหลังยังเต็มตัวเต็มตัวไหมเนี่ย
ก็มีฮะ
เฮ้ย
มีครับรอยสัก
แต่เดี๋ยวขอดูหน่อยครับในรายการนี้มันต้องพิเศษ
อาจารย์เนรสักให้งั้นเลยจะมีครูบาอยู่ชุดโห
ไหน โอเค นี่นะครับ คนเล่นของตัวจริง นี่นะ
ก็
<laughs> นี่ครับ
อาจารย์ศิลปะเนี่ย
ไปดูได้ นี่นะครับ นี่เราเปิดให้ดูด้านตัวโอ้โห
เยอะครับ
อันนี้ก็คือสาริกาฮะ
มีฤาษีกี่ตน
อันนี้สาริกากลางใช่ไหม
เป็นอาจารย์เนรสักเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าอีกทีเดี๋ยว
ครับ
เนี่ยข้างหลังซ้ายขวาเป็นปู่ฤาษีเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธฮะ
ได้ขวา
นี่
เนี่ยเป็นปู่ฤาษี
อันนี้นี่หนุมาน
ใช่ฮะอาจารย์ฝีมืออาจารย์ผมก็แหละ
อ๋อนี่สาริกาเหรอ
ใช่ฮะสา
ใช่ครับ
ทำไมสวยขนาดนี้
ริกาคาบเหยื่อครับ โอ้โหเห็นไหมฮะ
หากแบบไม่ต้องมีลายนะ
โอ้โห
คือสักไม่เขาไม่ปั๊มลายนะอาจารย์ก็
ข้างขวาก็เป็นฤาษี
ใช่ครับฤาษี
ตรงนี้อะไร
องค์นี้เป็นองค์นี้บรมครูฮะตรงนี้เป็นของครูบากิตนะสักให้สมัยก่อนเมื่อไปสักที่ลำเขื่อนท่าแซะ
นี่นะ ฮึได้ครูบากิษณะมาด้วย
ใช่ฮะ ก็ผมครูบากิษณะศักดิ์ของคนแรกที่ผมไปสมัยก่อนนู้นนะ
นี่
โอเคนะนี่ของครูบากิษณะนะครับ
เคยลำแซะ ใช่ครับนะ
ตรงนี้เป็นอะไร
โอ้โหต้องดูจำไม่ได้แล้วผมก็
อันนี้เป็นในราหูเนี่ย
เอาไปลาหูครับแต่ผมเปิดวันพุธกลางคืน
ละ
ของอาจารย์อะไรอาจารย์ฤาษีเสก
อา จารย์เนนทั้งหมดฮะ
อาจารย์เนน
อาจารย์เน
ทั้งหมดเลยฮะอาจารย์เนนสักหมดเลย
นี่อาจารย์เนหมดเลยยกเว้นอันนี้
ทำไมด้านขวางเป็นกวางเหรอ
เป็นกวางเลี้ยวหลังนะฮะ
เลี้ยวหลัง
เป็นกวางเหลียวหลัง
ใช่ครับ เมตตาฮะสมัยก่อนนี่เราก็โอ้โหก็อย่างว่าเนาะ
เมตตา โอ้โหนี่
ช่วง
ชอบเล่นของ
เจอกับคนเล่นของตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
ครับผมนี่
ไม่เสียของนะครับที่มาคุยกับโกอัน
ไม่ <laughs> ครับผม
เห็น เราเจอในงานเราจะเห็นโกอันใส่สูทนะครับ
แต่สูตรจะปิดแขนนะไม่
ใส่สูทปิดแขนพอปาปุ๊บเต็มตัว
ครับผม ครับเนี่ยฮะ
เต็มตัวเลยนะครับ
ครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ฮะ
โกอันที่สักนี่กลัวตายเหรอหรือศัตรูเยอะถามตรง
สมัยก่อนเราทำสีเทามั่งอะไรบ้างเงี้ยสมัยก่อนนะ
ต้องเข้าใจนะครับมีของดีไว้ว่า
สมัยก่อนในอดีตนะ
ครับ
มือก็ยัง
ในอดีตสีสักสีเทาอะไรเงี้ยเราก็สมัยก่อนนี้
มีของ ก่อนจะจบคลิปนี้ตรงนี้อันนี้อะไร
ครับ
คุบ
ตัวพอพระสัพเรียนนะ
ตัวพอวัสสะประเรียน
พระเรียนคือ
ในนี้มีให้แบ่งด้วยนะครับ
พระพุทธ เนี่ย
ของวัดของใหม่ที่วัดก็มี
ก็มีฮะก็มีทำมาจากก้านธูปครับ
ทำมาจากการทูบนะครับ ตัวพอวัสสะประเรียนนะครับ
ครับ ครับ
ก้อนวันที่ก้อนเปิดบ้านพระเครื่องจะจัดประกวดพระบ่อยไหม
ก็ประมาณวันที่13ฮะ13ธันวาเลยฮะวันอาทิตย์
วันที่ 13นะครับไม่ใช่ประมาณ
ธันวาประมาณเลย13ธันวาเลยฮะ
ครับที่เดอะทรี
เดือทีที่นี่เองฮะ
บัตรค่าส่ง 500กินอิ่ม
500 บาท กินอิ่ม
กินอิ่มทั้งครอบครัว
ครับผม
ไม่ต้องกังวลว่า เรื่องค่ากิน
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ที่จอดรถก็สะดวกสบาย
กินให้อิ่มสบายเลยฮะ
ที่จอดรถก็สะดวกสบาย
เป็นร้อยคันเป็นพันคัน
ครับโกอันนอกจากเปิดศูนย์พระแล้วยังจัดรายการตรงไหน
ก็กับฤาษีเนนด้วย
จัดรายการ
1 ทุ่ม จากรายการของพลังท่าพุทธคุณ
ทางช่องไหน
ช่อง54 Unity แล้วก็โชคดี108
ในรายการมีอะไรบ้างครับโก
ก็ ทั่วไปฮะวัตถุมงคลของท่านฤาษีเนนแต่ของผมจะจัดช่วงเสาร์อาทิตย์5 โมงถึง6 โมงเย็น
ครับ
นะฮะหลักๆเกี่ยวกับการพระเครื่องทั่วไปทุกอย่างอ่ะ
หลักๆ
ผมไม่ได้จำเป็นว่ามันจำกัดพิมพ์นู้นพิมพ์นี้ไม่มีผมโดยรวม
โกอันเป็นคนจีนถึงเรียกโก
ก็เป็นคนไทยเนี่ยฮะสมัยก่อนเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขนส่งสมัยก่อนนี้ผมสมัยก่อนผมทำขนส่งเซเว่นยุคแรกๆสมัยก่อนนี้
ส่งของเซเว่นก่อนที่เขาจะมีรถเอ
เซเว่น แล้ว ก็มาตอนแรกออกจากเสริมสุขก่อน แล้วก็ไปเล่นรถเกี่ยวข้าวกับน้องชายอยู่ชัยนาท
เฮ้ย <laughs>
อ้าวออกจากเสริมสุขเมื่อประมาณปี39
นี่ สมศึกอยู่ตรงเนี้ยนะ
ใช่เมื่อก่อนมันอยู่ฉะเชิงเทราไปขายลุงพุทธิมมันก็มีบ้างแล้วก็กลับลาออกทำมา10
ครับ
กว่าปี ลาออกก็ไปอยู่กับน้องชายไปทำรถเกี่ยวข้าวด้วยกัน
ทำกี่คัน
ก็มาสมัยก่อนก็มีหลายคัน
โอ้ยนี่เป็นเศรษฐีรถเกี่ยวข้าวเลยนะ
ก็ ได้เดินให้น้องชายเขาทำผมก็ไม่ทำเลยมันเบื่อไปเดี๋ยวเบื่อไป
รถเกี่ยวข้าวยุคก่อนนี่เจ๋งเลยดิ
เจ๋งโอ้โหวิ่งวิ่งไปนี่เก็บเงินไปเก็บเงินไปเลยเกี่ยวข้าวเป็นเงินนะเอาเงินบางคนก็เอาเงินฝังดินไว้นะไม่มีเวลาไปธนาคารเนี่ยเกี่ยวอย่างเดียว แล้วสมัยก่อนนี่
คือ รถเกี่ยวข้าวยุคแรกๆนะครับเกี่ยวอย่างเดียว
โอ้โห ไปเกี่ยวหลายจังหวัดสมัยก่อนนี้เชียงใหม่บ้างเหนือบ้าง
ไอ้พวกรถเกี่ยวข้าวนั่งเครื่องบินไปนะครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สบายแล้ว
<laughs> สมัย เดี๋ยวนี้รถเจ้าของรถเกี่ยวได้
ยก สบายแล้วเดี๋ยวนี้
เราเลิกรถเกี่ยวทำอะไรต่อ
ก็เลิกก็เนี่ยก็มาเปิดร้านอาหารมั่งแล้วก็ มาคุมเกี่ยวกับพวก รถขนส่งตอนนี้ทุกวันก็ยังมีรถขนส่งดูแลอยู่ทุกวันก็มาดูแลดีโค้กไทยน้ำทิพย์ วิ่งกระจายสินค้าให้ไทยน้ำทิพย์อยู่
ครับ อ๋อทุกวันนี้เนาะ
และเซเว่นก็ยังมีดูแลอยู่มีน้องวิ่งอยู่
วิ่งอยู่กี่คันก็หลายสิบคัน
ก็หลายคันอยู่หลายสิบคันเหมือนกันนะฮะ
ก็คืออ้าวแล้วมาจากพระภูมิมาทำพระได้ไง
ก็ผมชอบพระอยู่แล้วเพราะผมไปทั่วประเทศผมไปไหนผมก็ไปวัดนู้นวัดนี้
ได้เปรียบได้เปรียบ
วิ่ง วิ่งสมัยยังจตุคามยังไม่ดังอ่ะ สมัยก่อนนะ
คือเก็บพระตั้งแต่สมัยจตุคามไม่ดัง
ใช่เก็บเฉพาะอยู่เสริมสุขแล้วสมัยก่อนแรกๆสมัยก่อนอยู่เสริมสุขนี่เมื่อก่อนไม่มีแค่โคมังคุวัดไม่มีแยก
เออ เออ
สมัยก่อนนี้ใช่ไหมมีแค่แยกไม่มีแค่โค้งมังคุวัด
เออ
ใช่ไหมไม่มี3 4 5
แต่ก่อนนู้นโอ้โหอยู่นี่มาตั้งแต่ก่อนมีสาม
นานเมื่อก่อนตรงนี้ยังเป็นต้นตาลเลย
ตรงที่เนี่ยแต่ทีนี้
เป็นต้นตาลเนี่ย
เป็นต้นตาล
ผมผ่านทุกวัน
ผมผ่านดู <laughs> ลุงนี้ซื้อไว้ก็ดีใช่
ใช่ฮะ ใช่โอ้โหสมัยก่อนนี่เมื่อก่อนมีร้านอาหารน้องหนูก็ดังมากน้องหนู
อ่า อ่า
ตีกันเรื่อย <laughs> ในอดีตนะ
<laughs> ครับ นี่คือประสบการณ์ของโกอ
ครับ ครับผมครับ
ั้นนะครับก็คือวันที่13นี้ ก็มาเชิญนะครับเชิญมาส่งพระเข้าประกวดที่โกอั้น
ครับผม
ก็ อารมณ์ดีอย่างนี้นะครับเฮ้ยโกเป็นคนอย่างนี้มาตลอดเหรอ
ตีตลอดฮะ ถ้า ใครมาหาผมนะสังเกตได้ในนี้จะสบายใจมากจะมีแผ่นหลวงปู่ศุขมีอะไรหลายๆอย่างมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะแต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรมากมายเพราะผมให้คนบูชาเนี่ยไม่ได้แพง
ครับ ครับครับ ครับ
เอาไปใช้กันทุกคนถูกผมจัดรายการมา5 ปีไม่เคยโดนต่อว่าเลย
เออ
มีคนบูชาผมออกใบรับรองให้เขาให้มีชื่อลูกชายคนนี้ชื่อหลานคนนี้เขาก็เก็บไว้เขามั่นใจรายการก็โทรเข้ามาสอบถาม
โกสิ่งที่โกพูดเสมอชอบที่ไหนไปที่นั่น
ใช่
คือชอบที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
ชอบโรงเรียนอะไรอ่ะจะไปโรงเรียนที่นั่นกันไปได้ไม่
แต่ชอบสารศาสตร์ก็ไปดิ
ก็อดีตสารศาสตร์จะไป <laughs> ครับผม
คือไม่ได้กระทบนะครับถ้าใคร
ไม่ได้กระทบนะ
ไม่กระทบนะครับถ้าใครชอบ
ครับผม ก็มาที่นี่
เด่นล่าก็ไปเด่นล่า
ถูกต้องครับ
ชอบสารศาสตร์ก็ไปสารศาสตร์
ถูกต้องสองที่นี่เองไม่ไกลกันมาก
ไม่ไกลกันมาก
พระราม 5ก็ราชพฤกษ์
<laughs> ถ้าชอบเปิดบ้านพระเครื่องก็มาที่นี่
<laughs> ก็มาที่นี่ฮะ
แต่ถ้าชอบไปนู่นก็ไปเมืองทองก็มีศูนย์พระ
ก็มีฮะก็ไปได้ครับ
ศูนย์พระที่ไหนดีหมดแหละ
ดีหมดเลยเนี่ยเราชอบใคร
เราจะชอบแล้วแต่เราจะชอบกัน
เราชอบอ่ะพี่อยู่ที่เราชอบ ง่าย
เรื่องนี้เราซื้อกันคือตังของใครของมัน
ๆถูกต้อง
ตังของใครของมันคือทุกคนมีหาตังเป็นใช้ต้องใช้ตังเป็น
เวลาผมก็ถึงบอกว่าเราผมทำรายการครับผมไม่โจมตีใครหรอกดีทุกที่ฮะเราคนไทยเหมือนกัน
ครับ
ที่ท่านชอบทางกันไปตรงนั้นสะดวกสบายอย่างที่บอกกันเนี่ย
เอาที่สบายใจ
ที่สบายใจใครเปิดบ้านก็มาที่นี่ได้ฮะ
ใครชอบที่นี่มาที่นี่
ครับผม
ที่นี่เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับ
ถ้าไม่เจอโกอันเจอใคร
ก็จะไปเจออาจารย์อ๋อยมั่งอาจารย์สิทธิ์เจออาจารย์แรงมั่งเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยอาจารย์แรงนั่งเนี่ยคนนี้อาจารย์แรงเนี่ยอาจารย์แรง
อาจารย์แรงเจ๋งเรื่องไหน
ก็เป็นคนนครพนม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนนครพนมอ่ะ
เป็นนครพนมเป็นคนนครพนมเป็นอยู
อำเภออะไร
นครพนมครับอำเภอเมืองครับผม
่ อำเภอเมืองอำเภออันนี้ก็
ผมคุ้นกับพลสวรรค์ดี
รู้จักครับคุณสวรรค์ครับ
รู้นั่นต้องรู้จักเลย
นั่นนะฮะครับผมนั่นนะ
อยู่อำเภอเมืองเหรอ
ครับอยู่อำเภอเมือง
พระนครพนมอะไรเก๋ยอดนิยมอะไร เฮ้ยดีอ่ะผมต้องคุยพระแท้ยอดนิยมนี่คนรู้หมดแล้ว
เออ เออ
มันต้องเก๊ยอดนิยมที่คนนิยมเก๊ ถ้าเก๊ยอดนิยม
หลวงปู่จันทร์ครับหลวงปู่จันทร์
เก๊ยอดนิยมใช่ไหม
ครับผม
คือถ้าเก๊ยอดนิยมแสดงว่าของแท้เนี่ยมันนิยมมากเขาถึงเก๊
อืมนั่นแหละ
เก๊ไม่นิยมไม่มีทาง <laughs> ก็คุยกันสบายกับโกอันนะครับก็ติดตามชมรายการทีวีของโกอัน
ยาก <laughs> ครับ ก็เนี่ย ครับผมฝากด้วยนะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ